เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ยอดขายดีที่สุดรับประกาศนียบัตรทุกปีเลยไหมคะเนี่ย
รับทุกปี
รับทุกปีนะคะผลถามนิดนึงค่ะ
ครับ
แต่ละวันหมายถึงถ้าวันธรรมดาเนี่ยขายได้ประมาณกี่ถุงกี่แก้วคะรวมกัน
แล้วแต่วันนะวันธรรมดา สูงสุดก็เต็มที่ขายดีๆก็น่าจะเป็นร้อยร้อยนิดๆถ้าเป็นถุงก็ถุงเกือบร้อย
ร้อย
80-90 อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันจะเยอะ
คือหมายถึงว่านับถุงกับแก้วแยกกันน่ะเหรอคะ <laughs> ก็เรียกว่าได้นับรวมกันแล้วก็ถุงกับแก้วรวมกันก็100เกือบ200แล้วก็ยอดขายเสาร์อาทิตย์ถึง200ไหมคะรวมกัน
ครับประมาณ ต้น กว่า
กว่าด้วย
ครับเป็นวันบางอาทิตย์นะอาทิตย์คนดีเยอะ
โอ้ เป็น
วันที่ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะนั่นแหละ
<laughs> วันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยใช้คำว่าข้าวเช้าตอน 4 โมงเย็นนะคะ
ถ้าวันธรรมดาก็จะเยอะช่วงเที่ยง จะมานั่งกินข้าวกันเต็มหมด
อ๋อนั่งกินข้าวใช่ค่ะเพราะว่าฝนเคยมาเยี่ยมพี่ก็หลายครั้งเนาะ
ครับ
มาเจอคือบรรยากาศคนเยอะอย่างช่วงเนี้ยประมาณตอนนี้10 โมง10 โมงก็คือร้านก็กำลังเริ่มเปิดกันมาเรื่อยๆเมื่อกี้แอบเห็นไปส่งด้วย
มาเรื่อยๆเดี๋ยว ส่งหลายเจ้าอยู่ <laughs> ตอนเช้าถ้าเปิดร้านยังไม่ได้บางวันก็ยังไม่ได้ทำอะไรหม้อต้มกำลังจะเสียบมาสั่งของละสั่งแล้วก็ไปแล้วก็ทำได้ที่แล้วก็ทำเอาไปส่งให้เขาในตลาด
อ๋อ ก็ส่งในตลาดเลยก็คือเอาง่ายๆว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทิพย์เกสรเนี่ยก็เป็นลูกค้าของพี่ชาญด้วย
มีเยอะเหมือนกัน
มีเยอะเหมือนกันอย่างพี่ชาญเองอะขายดีด้วยทำเลพี่ดีด้วยเนาะอยู่ในตลาด